มึงเก็บของเนี่ยยังไม่ทันหมดมึงไปถ่ายอะไรเนี่ย
อะไรผมเก็บหมดแล้ว
บอกว่าให้ดูของให้มันหมดให้มันหมดมึงเนี่ยโอ๊ย
มั่วแล้วอาจารย์ผมเก็บหมดแล้ว
ไว้ใจได้ไหมเนี่ยของมึงเนี่ย
ลืมอะไรผมไม่ได้ลืม
มึงดูอ่ะมึงคิดดีๆอ่ะมึงลืมอะไรกูให้มึงนึกอ่ะ
ไม่ได้ลืม
มึงจะไม่ลืมยังไง
อ้าวผมไม่ได้ลืมจริงเก็บหมดแล้ว
มึงไปดูให้ดีของอ่ะบอกว่าให้ดูทุกครั้งทุกอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวนี่กูถือแล้วกูรู้ไม่ใช่รองเท้าหรอก
ผมเก็บหมดแล้วด้วยเนี่ย อ้าวเราสรุป
อ่ะมึงคิดดีๆอ่ะมึงลืมอะไรอ่ะ
ลืมอะไร มั่วแล้วอาจารย์
อ่ะกูให้มึงนึก กูให้มึงนึกใหม่กูให้เวลามึง1 นาที
ผมลืมอะไรเนี่ยสรุปเนี่ย
เงินเดือนมึงไม่ต้องเอานะถ้ามึงนึกไม่ออก
มั่วแล้ว
อ่ะ
ผมลืมอะไร
มึงคิดว่ามึงลืมอะไร
ไม่มีไม่ได้ลืมไม่ได้ลืม
มึงไม่ลืมนี่ไงลืมอันนี้นี่
อ่ะ
ทุเรียนทอด2 ถุงโปร2 ถุงลด200พิมพ์ทอทอนี่คือสิ่งที่มึงลืมไม่ได้ทุเรียนทอดพรีเมียมจันทบุรีแพรรี่2
นะครับ
ถุงลด200จาก2 ถุง 1,000 บาทเหลือ800 บาท2 ถุงลด200พิมพ์ทอทอเนี่ยสิ่งที่มึงลืมใต้ปิด
โอ้ยเนาะ
ลืมเนี่ยเขาเรียกว่าลืม
ลืมทุเรียนทอด
โอ้โห เปลี่ยนกระเป๋าแล้วเหรอเนี่ย
อะไรอุตส่าห์ถือมาแบบเบาๆแล้วทำไมยังโฟกัสอยู่
ตายแล้ว
สวยปะล่ะ
ที่สุดอะดูไฮมาก
พี่ก๊อฟอยากบอกว่าตอนแรกที่ใช้อ่ะไม่รู้จากยี่ห้อแบรนด์เลยนะก็เลยต้องไปสืบไปสอบมาเพราะว่ากระเป๋าสวยมาก
โอ้ย
รูปลักษณ์คือบอกเหมาะมากแบบสำหรับสาวมั่นสาวยุคใหม่แบบเราเพราะนี่คือกระเป๋าแบรนด์เรนโบว์นะคะคุณขา
เลิศ
คุณดู option ของตัวกระเป๋าเขาเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรากระเป๋าใหญ่ๆมากนะคะมันจะตะโกนมันจะเหมือนมันมีฝ้า
อ่ะอย่าลืมนะพี่ก๊อฟอีกนิดนึงฝากไว้กับกระเป๋าเรนโบว์ใครที่อยากได้กระเป๋าแบบใช้แล้วคุ้มค่าซื้อทีเดียวใช้แบบยาวๆไปเลยต้องกระเป๋าเรนโบว์เท่านั้นนี่มีดู
นี่
texture ความเป็นหนังแท้ที่ไม่ฟอกจะเห็นแบบมีความรูขุมขนอะไรนี่ยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งถือยิ่งงามยิ่งเงานะคะเหมาะสำหรับแพรรี่สาวมั่นสาว fierce สาวเก๋นะคะราคาไม่แรงนะบอกก่อนแต่ว่ากระเป๋าสวยมากเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์เรนโบว์เท่านั้นจ้ะสวยพอรู้จักชื่อแบรนด์แล้วแบบยิ่งอยากใช้ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
เลิศ
งดงามด้วยธรรมะประคองใจขอเชิญพบกับวิทยากรรับชมค่ะ
มันยังไม่ออกเลย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินโชว์ตัวรอบหนึ่งก่อนได้ไหมคะ เขาเรียกว่า full turn เขาเรียกว่า full turn อันนี้คืองานเกษียณหรืองานมินิคอนเสิร์ตคะเนี่ย โอ้โห จีนแล้วที่จำมาเมื่อกี้ลืมไปหมดแล้วว่าจะคุยอะไรเนี่ย เขาจะคุยเรื่องอะไรกันนะครับวันนี้พูดเล่น
ผู้เล่น เกษียณอย่างงดงามด้วยธรรมประคองใจ เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตามธรรมเนียมนะคะ เวลาแบบขึ้นมาบนเวที ก็เดี๋ยวขออนุญาตทักทายผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราคือน้องใหม่ของธนาคาร ดูสีชุดซะก่อนนะคะทำการบ้านมาอยู่ ออมสินออมใจดีนะคะ